สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Ultra Soul Let's Talk กันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็วันนี้นะฮะต้องขออภัยอย่างหนึ่งที่สัญญาว่าจะมาต้นเดือน นะครับผมเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะฮะและไหนๆมันก็ฉายแล้วก็เลยเอาเป็นว่าคุยทั้งตัวอย่างแล้วก็ตอนที่1ไปด้วยเลยแล้วกัน นะครับผมก็วันนี้นะฮะเราไม่ธรรมดานะครับผมมีแขกรับเชิญมา2คนนะคนหนึ่งก็มาคุยเรื่องเลโออีกคนหนึ่งมันอยากมาเฉยๆนะครับ
อ้าว
<laughs>
ทำไมพูดแบบนั้นอะก็ไปก็ได้เออ
เฮ้ยกูล้อเล่นกูล้อเล่น กูล้อเล่นโอเคครับผมก็คนแรกครับพี่ปาโมชั่นทอยครับผม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมปาโมชั่นทอยนะเจอนะเจอ <laughs> นะเจออะไรวะ
โอเคอีกคนหนึ่งครับออยเลเซอร์ครับ
สวัสดีครับ
คนนี้ก็ไม่ได้ออกช่องนานนะฮะก็หลายคนคงคิดถึงอาจจะลืมไปแล้วนะฮะก็เอามันกลับมาหน่อยเดี๋ยวลืม
ใช่ นานๆนานๆกลับมาที
โอเค ก็แน่นอนนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Spin-off Ultraman Regulus นะฮะที่ฉายไปแล้ว1ตอนนะฮะมีทุกภาษายกเว้นซับไทยนะครับผมก็
อืม เยี่ยม
ซึ่ง ก่อนเอาเหนือสิ่งอื่นใดทำไมมันถึงไม่มีซับไทย
อันเนี้ยอันเนี้ยเดาว่า ถ้าฉายครบหกตอน มันมีหกตอนใช่ไหมเรกูลอส
ใช่
ไทยน่าจะซื้อลิขสิทธิ์มาฉายแบบรวดเดียวเหมือน Galaxy Fight ภาคสามเหมือนที่เคยทำ
คือ
หรือ
ขยายความก็คือว่าที่บอกว่าทำไมถึงไม่มีซับไทยใน
เออ
YouTube ของช่อง Official ใช่ไหมฮะ
ใช่
คือเป็นไปได้ว่าบ้านเราเนี่ยอาจจะมีแพลตฟอร์มที่เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเนาะอย่างแอปหนึ่งแล้วกัน
ใช่ เออ
คิดว่าอาจจะรอเวลาหรือว่าอาจจะไปดีลกัน
อืม
นอกรอบว่าอาจจะแบบ เอามาใส่ลงในแอปนั้นเลยนะทีเดียวก็ทุกคนก็จะได้ดูรวดเดียว6ตอนไปเลยประมาณนี้ฮะ
พูด ใช่
อันนี้
หรือไม่งั้นอีกเคสก็คือรอบพิเศษหกตอนรวดอืม
อาจจะเป็นฉายในโรงหนัง
ซึ่งส่วนตัวผมอยากให้เป็นอย่างนั้นนะแต่มันต้องเร็วๆนี้นะเพราะว่ามันฉายไปแล้วด้วยอ่ะ
อืมไม่งั้นจะไม่ทันนะ
ใช่ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะมาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า นะครับผมฉายไปแล้ว1ตอนนะฮะได้ดูไปแล้วพี่ปาเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห เปิดซีนมาเนี่ยตัวอุลตร้าแมนตัวโปรดของเราอย่างอุลตร้าแมนเลโอนะฮะก็ได้มาประลองฝีมือกับนักรบอสูรมายาบนดาว D60 แล้วก็เป็นที่แสดงให้เห็นเป็นประจักษ์เลยว่าอุลตร้าแมนเลโอเนี่ย
ครับ
เป็นนักสู้ที่มีฝีมือแล้วก็มีพลังของเพลงหมัดอวกาศมาตั้งแต่ก่อนที่ดาวเขาจะระเบิดแล้ว
ใช่ครับผม
ซึ่งต้องบอกว่า ไทม์ไลน์ช่วงเวลาที่ในตอนที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นช่วงระหว่างก่อนที่ดาว L77 ของเลโออ่ะจะระเบิด
อืม
ก่อนที่แมกมาจะไปบุกที่ดาว L77
ใช่
แล้วก็จะอยู่ในช่วงระหว่าง พวกแมกมาเนี่ยไปที่ดาว L77 ไปลุกรานแล้วก็ดาวระเบิดไป
อ่า
มันจะอยู่ช่วงนี้เลยคือมันจะค่อนข้างเดินเรื่องค่อนข้างเร็วนะฮะ
ครับผม โอเคต่อไปออยเป็นไงบ้าง
ครับ
ดูพอดูตอนแรกเสร็จเหรอ นี่อันเนี้ยบอกตรงๆว่าไม่ใช่สายอุลตร้าแมนจ๋าๆแบบการหรือพี่ปาแต่รู้สึกว่าชอบมันก็สนุกดีนะเอาจริงๆ คือตัวอย่างมันก็เอ้ยโอเค spin-off โอเคมาก คือเราไม่ได้เห็นแบบอุลตร้าแมนสายต่อสู้แบบจ๋าๆแบบนานๆแล้วล่ะ
อ่ะโอเคซึ่งมาที่ผมบ้างไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะมาแบบกึ่งๆสรุปนะไม่ได้พูดเยอะเดี๋ยวมันจะยาวไปก็คือ
อืม
อ่ะชอบแน่ๆแหละแต่ก็แอบเสียดายที่มันแอบดูเร็วไป แต่ก็เข้าใจแหละเพราะมัน6ตอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาน่าจะ scope แค่ที่ตัวเลกูลอสจ๋าๆด้วยเลโอเหมือนมาเป็นส่วนเสริมอะ เพราะว่าในตอนที่หนึ่งคือแบบอ้าวมันเป็นไทม์ไลน์อย่างที่พี่ปาบอกตอนก่อนดาวระเบิดสักพักอ้าวดาวระเบิดไปแล้วจบ
ใช่แล้วที่สำคัญคือถ้าจะคาดหวังว่าจะได้เห็นอุลตร้าแมนเลโอก็คงได้เห็นแค่ตอนนี้แหละครับ
แบบปัจจุบันนะปัจจุบันหมายถึงปัจจุบันที่ในเรื่องนะไม่ใช่ปัจจุบันที่เขามีปลอกแขนแล้วนะไม่ใช่นะเออ
เออ ใช่ก็คือหลังจากดาวระเบิดคาดว่า อาจจะไปที่อาจจะหนีไปที่โลกมนุษย์เลยแล้วก็จะเข้าเรื่องของซีรีส์เลโอในช่วงนั้นนะฮะ
ใช่ก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบว่าเราจะได้เห็นกำเนิดท่าทางของเลโอในซีรีส์ที่ทำไมเขาถึงตั้งท่าอะไรแบบนั้นนี่แหละครับจุดกำเนิด
อืม
นะฮะแม้จะมาสั้นๆแต่แฟนเลโอคิดว่าน่าจะมี
ใช่
Impact ระดับหนึ่ง
โอ้โหสุด
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วทีนี้เรามาโฟกัสที่เนื้อเรื่องที่เราจะมาคุยกันและสงสัยดีกว่าเรื่องของที่มาที่ไปเลกูลอส
ๆอืม
มันกลายเป็นว่า คือจริงๆอันเนี้ยเราเคยอัดไปทิ้งแล้ว <laughs> อย่างที่บอกมันเสีย
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> คืออ่ะมันเฉลยไปแล้วแล้วกันจากในตัวอย่างที่เราสงสัยกันพอมาดูตอนที่หนึ่งก็โอเค มันกลายเป็นว่าเลกูลอสอ่ะ มันมาในดาว D60 ก่อนที่ดาวเลโอจะระเบิดเว้ย
ใช่
เท่ากับว่าอ้าวมันมาจากไหนอะทีเนี้ย
ใช่
พี่ปาคิดว่าไง
ทีแรกเราเข้าใจว่าเขาจะมาจากที่ที่เดียวกัน ของเลโอใช่ไหมก็คือดาว L77 ใช่ไหม
ครับ
แต่ไปมาๆพอดูตรงนี้แล้วเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะ
อืม
แต่ถามว่าที่มาที่ไปอ่ะอาจจะไม่ชัดเจนแต่ถ้าถามว่าเขาหนีใครมาหรือต่อสู้กับใครมาอันนี้พี่ว่า มีโอกาสที่จะเป็นพวกชาวแอบโซลูเทียนนะที่ย้อนเวลาไปช่วงนั้นแล้วเหมือนกับทำอะไรสักอย่างที่ เขามาในสภาพที่โดนแช่แข็งใช่ไหม
ใช่
เออแล้วก็ตกมาที่ดาวดวงนี้ D60 แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นพวกแอบโซลูเทียนจริงๆอ่ะมันก็จะปูทางไปในตอนหลังๆได้ว่าอ่ะสุดท้ายก็โดนจับไป
อืม
สุดท้ายก็โดนชาวแอบโซลูเทียนจับไปประมาณเนี้ยครับ
อืมอ่ะแล้วออยว่าไงตรงนี้
น่าจะ ดาวดวงอื่นอันเนี้ยไม่ได้รู้ข้อมูลดวงดาวเยอะเหมือน เท่าพี่ปานะแต่รู้สึกว่าน่าจะตกจากดาวสักดาวหนึ่งอะ ที่น่าจะเกิดจากการระเบิดแล้วเหมือนส่งไปอะเหมือน <chuckles> เหมือนอะไรนะส่งเหมือนโกกูอะที่แบบ
อ๋อ
ส่งไปตึ้งอะไร <chuckles> แล้วตกสักดาวหนึ่งอะเออเออเออ
อ่าอ่า
อ๋อเออเออเฮ้ยมันพูดน่าสนใจนะก็คือมันจะเชื่อมโยงพอดีเลยคือพี่ปาก็บอกว่าอาจจะหนีมา
อ่า
ส่วนออยบอกว่าอาจจะแบบสมมุติที่กำเนิดของเลกูลอสจริงๆอ่ะอาจจะโดน something สักอย่างหนึ่งแล้วทีนี้ก็แบบเฮ้ยนายต้องรอดก็เลยส่งมา
ใช่
แต่พี่ปาบอกอาจจะหนีมา
อืม
แต่มันมี key หลักอย่างหนึ่งคือเลกูลอสนี่คือความจำเสื่อมไม่รู้เลยว่าตัวเองมาจากไหน
ใช่
เออเออเออก็น่าสนใจตรงนี้แล้วคนที่เจอก็คือชื่ออะไรนะสปิก้าป่ะ
อืม สปิก้าใช่ครับ
เป็น หนึ่งใน
น่ารัก
อ่า <laughs> นั่นแหละก็มาช่วยไว้แล้วก็เหมือนแบบให้มาฝึกหรือให้มาคุยกับ master อารูเด้ แล้วก็แบบเฮ้ยเหมือน master ก็เห็นแววไว้ว่านายจริงๆไอ้ตรงนั้นน่ะผมกะแบบว่า
ใช่
master เขาน่าจะแบบเห็นรูปร่างแบบนี้แล้วแกมัน เผ่าอุลตร้าเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีการพูดตรงนี้แค่บอกว่าเฮ้ยเจ้านี่มีแววที่แบบ
อืม
ดูจะเก่งนะมีไหวพริบสายตาที่ดูแบบยังไงอะพร้อมรบ
มุ่งมั่นเออ
มุ่งมั่นอะไรอย่างนั้นนะเออก็เลยให้มาฝึกแล้วก็เห็นจิตใจที่ขาวสะอาดอะไรของเขาก็ว่าไป นะฮะ
อืม
ประมาณนี้ แล้วที่เหลือก็นั่นแหละก็ไม่มีอะไรคือมันจะเหมือน time skip นิดๆอีกตัวละครหนึ่งเลยดีกว่าไอเดีย
เดีย
ผมชอบเรียกมันว่าไอเดีย
จริงๆเรียกมันก็น่าจะอ่านมันจะน่าจะเรียกว่าเดียแหละแต่ด้วยความที่ว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาจะอ่านเสียงแบบเดียสอะไรอย่างเงี้ย
ดีอัสโอเค
อ่า
ดีอัสเนี่ย
เดียสเดียส
ดูจาก character ตั้งแต่ในตัวอย่างและในเนี่ย อ่ะเราคิดไปแน่ๆแล้วว่าตอนเนี้ยไอเนี่ยคือเดียโวโลในอนาคต แต่
เอาจริงๆนะ
แต่เดี๋ยวแป๊บนึงแต่แป๊บนึงแต่ผมรู้สึกว่า
รู้สึก
ถ้ามันจะกลายเป็นอย่างนั้นจริงๆมันต้องมีจุดพลิกผันอะไรสักอย่างที่มัน หนักหน่วงมากๆอย่างหนึ่งอ่ะอ่ะพี่ปา
คือกำลังจะบอกว่าที่พี่พูดก็คือดูยังไงมันก็ใช่เว้ยไม่ว่าจะเป็นแบบ
เออ
รูปร่าง รูปร่างของตัว character ตัวเนี้ยหรือไม่กับท่าทางการยืนหรือท่าอะไร ดูยังไงมันก็ใช่อ่ะแต่ส่วนตัวพี่คิดว่าเขาน่าจะสับขาหลอกเว้ย
เออผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆนอนเพราะว่าหลายๆอย่างที่แบบไอ้อย่างในตัวอย่างหรือในตอนที่หนึ่งเลยมันดูเร็ว แล้วก็ดูเหมือนจะกลวงกลวงนิดๆแต่ผมเชื่อว่ามันต้องมีสับขาหลอกหรือสักอย่างที่เราดูแล้วแบบอ้าวเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้
อืม
อืม ก็ไอของในส่วนของเดียเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการมโนไปหลายๆทางมากๆอ่ะก่อนจะไปถึงตรงนั้นถามออยก่อนคิดว่าไอตัวละครนี้เป็นยังไงเองดู Galaxy Fight มาแล้ว
รู้สึกว่าเหมือนจะมีปมแต่ไม่รู้ว่าจะเล่าตอนที่เท่าไหร่แต่ รู้สึกว่า <tsk> เราว่ายังไงก็ไอตัวร้ายไอตัวกระทิงอ่ะ
อ่ะฮะเออ
เออ อาจจะเหมือนเลกูลอสอะที่โดนแบบ สับไทม์ไลน์หรือก็ขโมยตัวมาเหมือนที่ไอ้ทาทารัสเคยชอบทำ
อ๋อเฮ้ย
อ่าๆๆ
เอ็ง เอ็งพูดจะน่าสนใจอีกแกอะไรนะเหมือนจะมีปมใช่ไหม เพราะว่าตัวของไอเดียเนี่ยคือหลายคนมโนไปหลายๆทางมากๆที่ออยพูดเมื่อกี้ก็น่าสนใจเพราะมันจะเชื่อมโยงกับอีกรูปแบบหนึ่งที่มันจะเป็นไปได้ที่ผมกำลังจะพูดนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะอิงจาก live show อันหนึ่ง
อืม
จำไอ้ Absolute Dyna ได้ปะ
อ่าใช่ใช่จำได้
ไอ้ตัวนั้นน่ะ ในโชว์มันคือประมาณว่าทาทารัสเนี่ยไปเอาไดนาในช่วงในซีรีส์หรือวัยหนุ่มมา
อืม
แล้วเอามาล้างสมองดัดแปลงจนกลายเป็น Absolute Dyna ซึ่งไดนาในตอนนั้นคือแบบเรียกว่ามีความคิดที่บิดเบี้ยวไปโดยสิ้นเชิงอ่ะ มันเป็นคนละคนอ่ะขนาดไดนาตัวจริงหรือไดนาในไทม์ไลน์ปกติที่มาสู้ก็ยังแบบแทบจะเอาไม่อยู่อ่ะเรื่องความแข็งแกร่งอีกเรื่องนึงแล้วแต่เรื่องความคิดนิสัยคือต่างกันเลย
อืม อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็น way นึงที่ไอเดียกำลังจะเจอหรือเปล่า นี่หนึ่งแล้วนะ สองคือ นกสองหัว
ไอ้นกสองหัวเนี่ยพี่คิดว่าไม่น่าใช่
เหรอก็คือ
คิดว่าจะไปทางเวแรกมากกว่า
ไอ้นกสองหัวเดี๋ยวขยายนิดนึงก็คือแบบทาทารัสแอบส่งมา เพื่อต้องการหมัดพลังไงมาศึกษาไอ้วิจัยหมัดอะไรพวกเนี้ย ไอ้นี่ก็มันเสาะแสวงหาความแข็งแกร่งอยู่แล้วอ่ะไอเดียนี่คือในเรื่องมันเขียนประวัติประมาณว่าเป็นนักพเนจรที่เสาะแสวงหาพลังแค่นั้นแล้วก็มาฝึกที่นี่
แล้วเกิดสนใจในเพลงหมัดอสูรมายาขึ้นมา
แต่ที่ออยพูดก็น่าสนใจเพราะว่าเหมือนกับอะไรนะอาจจะเหมือนเลกูลอสที่แบบลี้ภัยมาหรือเจออะไรมาแล้วมาอยู่ที่นี่ด้วยกันอันนี้ก็ยังไม่รู้
ถ้าจะอิงตามที่ออยบอกก็คือ บอกว่าเป็นตัวละครที่น่าจะมีปมใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
แล้วตาม Data ที่เขาบอกมาก็คือเป็นนักรบพเนจรผู้แสวงหาความแข็งแกร่งคำถามก็คือทำไมถึงต้องแสวงหาความแข็งแกร่งล่ะ
อ่านี่ไง
นี่ไง
นี่ไงถูกต้อง
ตรงเนี้ยเออ
แล้วก็อย่างสุดท้ายที่หลายคนมโนแล้วมันน่าจะตึงที่สุดเลยนะ คือแม่งตายเว้ย
อืม
แล้วโดนจับไปดัดแปลงหรือว่า หรือมันจะมีความซับซ้อนอีกหน่อยตรงที่มันจะมีเรื่องของเวลาที่แบบอาจจะตายไปแล้วไอ้ทาทารัสอาจจะไปย้อนไปอีกสักหน่อยนึงแล้วไปดึงมา อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็น่าสนใจโอเค อ่ะโอเคครับต่อไปน่าจะอย่างสุดท้ายแล้ว
ครับ
แมกมา
อืม <chuckles>
อันเนี้ยก็อาจจะดูไม่มีอะไรแต่ในตัวอย่างอันนี้ขอเข้าตัวอย่างนิดนึง
ครับ
เป็นซีนเล็กๆที่อาจจะดูไม่เหมือนไม่มีอะไรแต่มันมียาพูมาเกี่ยวด้วย
อ๋อหมายถึงไอสัตว์ประหลาดวาลาว่าใช่ไหม
ใช่ไอ้วาลาว่ามายังไง
เออน่าคิด
เออ ก็อาจจะแบบ ไม่ได้มีแค่พวกมึงหรือเปล่า
หรือเป็นอย่างนี้หรือเปล่าตรงที่ว่า
อืม
แมกมาก็แมกมาส่วนหนึ่งถ้าพูดถึงพวกแมกมาเราจะนึกถึงสัตว์ประหลาดฝาแฝดใช่ไหม
ครับ
คือ อันนี้แบบส่วนตัวล้วนๆเลยนะมโนส่วนตัวนะ
อืม
อาจจะเป็น ส่วนหนึ่ง ของพวกแมกมาเนี่ยเหมือนกับว่าทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องสัตว์อสูรของเอเลี่ยนยาภู
อ๋อ
แล้วสร้างขึ้นมา
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออก็เป็น
แล้ว
ก็เป็นไปได้
แต่ถามว่ามันจะเกี่ยวกับยาพูจ๋าๆไหมส่วนตัวคิดว่า มันไม่น่าเกี่ยวเพราะว่าถ้าเป็นแบบ เป็นเรื่องของยาพูจริงๆมันต้องแบบ ลึกล้ำกว่านี้นิดนึงอ่ะ
อืมอืม
แต่ที่เท่าที่ดูในตัวอย่างคือเหมือนแค่ออกมาสู้แล้วก็แบบแพ้ไปแล้วก็ตายไปเฉยๆแค่นั้นเอง
อืม อ่าอ่าเออโอเคเออ
อาจจะเป็นตัวก๊อปปี้ที่สร้างขึ้นมาทีหลัง
เออก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็ได้นะเพราะขนาดไอ้เกราะของแมกมาที่เหมือนกับอาร์เมอร์ดาร์กเนตอ่ะมันก็พูฟแค่ว่าเออกูสร้างมาเพราะมันเหมือน หรือเลียนแบบมาแค่นั้นแหละ
นี่ไง เขามีเขาเรียกว่าเขามี ความสามารถในเรื่องของการสร้างสิ่งต่างๆหรือก๊อปปี้สิ่งต่างๆได้อะ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นก็เลยคิดว่าไม่แปลกที่มันจะสร้างวาลาว่าขึ้นมาได้
อืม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 อ่ะโอเค
เออ
แล้วก็อ่ะอีกหน่อยแล้วกันเรื่องของเป้าหมายของไอ้พวกแมกมา อันเนี้ยมันจะดูเชื่อมโยงกันหมดเลยนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นมโนส่วนหนึ่งจากผมนะ ไอ้แมกมาเนี่ยมันลุกลานดาวชาวบ้านแล้วก็ทำลายทิ้งไปทั่วอยู่แล้วถูกปะ ผลกระทบหรือที่ไอ้แมกมามันเคยไปทำไว้อะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่ามันไปทำอะไรดาวดวงไหนไว้บ้างเลกูลอสกับไอเดียอาจจะเจอเหตุการณ์เดียวกันแต่ลืมก็ได้ ไอเลกูลอสอ่ะลืมแน่ๆแต่ไอเดียเนี่ยยังไม่รู้ ไอเดียนี่ทดไว้ไอเดียนี่ทดไว้ก่อนเลย
ถ้าจะ ถ้าจะบอกว่าพอมันเป็นอย่างนี้มันจะเชื่อมทุกอย่างใช่
อืม
เพราะมันจะกลายเป็นปมให้ทั้งสองเลยว่าเลกูลอสความจำเสื่อม เดียแสวงหาความแข็งแกร่งเพื่อที่จะมากำจัดไอ้พวกนี้ อ่า
อืมอืมอืมแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นเดียมันก็ต้องรู้สิ ว่าแมกมาอาจจะมาหรืออะไรยังไงแต่อันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ามันตอนมันมาที่เนี่ยมันคือยังไงมาที่ดาวดวงเนี้ยเออมันอาจจะไม่ได้ความจำเสื่อมหรือมันมีเล่ห์ไนหรือเหลี่ยมบางอย่างหรือเปล่า
อ๋อ
ไหนๆมาแล้วจะทำลายอยู่แล้วก็ปล่อยไป
อืม
เออ <laughs> ไม่บอกไม่บอก
นี่ไง
<laughs> โอ้เฮ้ยในอ่ะ
ต้องติดตามดูอย่างเดียวเลยอะรู้สึกอย่างนั้นอะ
ในเรื่องนี้ไอเดียดูแบบที่สุดแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> โอเค
ดูมีปริศนา
โอเค อ่ะแล้วก็อีกนิดนึง ไอ้แมกมา สุดท้ายนะครับก็เป็นการเฉลยชัดเจนว่าไอ้ตัวกระจ้อยร่อยที่เราเห็นในซีรีส์เลโอตอนที่หนึ่งอ่ะเป็นแค่กิ๊กี้ตัวหนึ่งของกองทัพนี้เฉย
เออ เป็นทหาร
เออเป็นทหารอ่ะและแน่นอนแสดงว่าถ้าในซีรีส์เลโออ่ะมันจะเห็นแมกมาตัวนี้ตัวหนึ่งที่ไปบุกโลกพร้อมกับสัตว์ประหลาดฝาแฝดคู่เดียวใช่ไหม เท่ากับว่า
ใช่
จบเหตุการณ์ตรงเนี้ยแมกมาพวกนี้อาจจะถอยหรือว่าอาจจะบุกสลายไปแล้วหรือเปล่า
อืม ถ้าจะให้คิดก็คือมันจะมีตัวที่เป็นแม่ทัพสามตัวเนี่ยสามพี่น้อง
ครับ
ส่วนตัวคิดว่า สามตัวเนี้ยตายหมด
อืม
แล้วทัพแมกมาก็อาจจะกระจัดกระจายไปตามอวกาศ
อื ม
โดยมีตัวหนึ่งก็บุกไปที่โลกพร้อมกับสัตว์ประหลาดฝาแฝดสองตัว
ใช่ อ่ะอ่ะ
แต่ตอนแรกพี่คิดอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเอาจริงๆถ้าคิดแบบนี้จริงๆพี่ว่ามันดูตื้นเขินไปหน่อยว่ะ
อ่า ส่วนตัวผมไม่อยากให้ตายหมดนะ
ผมว่าไอตัว อยากให้เหลือไว้สักตัวหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะเอามาแบบมาเล่นประเด็นมาเป็นประเด็นในแผนการครั้งถัดไปได้ก่อนที่จะเล่าไปถึงโลกหรืออาจจะอยู่ระหว่างที่โลกของเลโอก็ได้อะ
อืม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 
ผมว่ามันเล่นได้เยอะมากเลยนะไอ้สามตัวเนี้ยแมกมาสามพี่น้องเนี่ย
ใช่ใช่แต่ว่าผมมีอย่างหนึ่งที่น่าจะเกิดขึ้นถ้ามันตายในกรณีที่มันตายหมดนะ ไอ้ทาทารัส
อืม
<laughs> ไอ้นี่อีกแล้ว
อืม
ผู้เปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์
มันมาแล้ว
ก็ในเมื่อไอ้พวกนี้ตายหมดถ้าจะขายใหม่ทำไงอ่ะไปดึงมาสิครับแล้วบอกว่าอ่ะพวกมึงกำลังจะตายนะมานี่มานี่มานี่ <laughs> จบจบแล้ว
เออ แล้วถ้าบอกว่า อาจจะได้เห็นใน Galaxy Fight ภาคสี่ก็เป็นได้ในสามตัวเนี้ยอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
อ่า rematch เราจะได้เห็นเลโอแอสตาที่โอ้โคตรเก่งแล้วอะมาเจอกันใหม่เว้ยเออถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เออ อ๋อ
ผ่านมาเยอะผ่านเรื่องราว
มี
อืม
มาเยอะ
มีคำถามจากทางบ้านครับพี่กัน
หาใครวะไอ้ซูเปอร์โชคอีกวะเนี่ย
ดูชื่อจุปโชค
เออ
อ่ะในเนี้ยมีเลกูลอส
ครับ
มีแมกมามีเลโอ
ครับ อืม
เขาฝากถามมาว่า จะได้เห็นแอสตาในเวอร์ชั่นช่วงไทม์ไลน์ช่วงนี้ไหม
เออส่วนตัวคิดว่าอาจจะ
อืมอืมอืม เห็นใช่ไหม
อาจจะเห็น
อาจจะเห็นใช่อาจจะเห็นแอสตาเพราะ อาจจะเห็นตอนสาม part สุดท้าย สาม part แรกมันเกี่ยวกับเรกูลอสแบบ
อืม
ตอนฝึกวิชาใช่ปะ เพราะฉะนั้นน่ะสาม
อืม
part สุดท้ายอ่ะน่าจะเกี่ยวกับหลังจากฝึกวิชาหรือไม่ก็แบบอาจจะเล่าเรื่องก่อนจะ ขึ้นอีก
อืม
episode หนึ่ง
อืมอืมอืม
เออต่อ
อืม
อ่ะโอเคถ้าถามผมผมว่ามันอาจจะมาเป็น flashback
อืม
อืม
อืมถามว่าได้เห็นปัจจุบันไหม เอาจริงผมมานั่งนึกดูอะร่างนี้เอาจริงมันไม่จำเป็นก็เลยนะเพราะสุดท้ายมันก็หายไปอะ
ใช่เพราะถึงได้บอกว่าทำไมถึงถามคำถามนี้เพราะว่าตอนที่หนึ่งอ่ะ มันมีเหตุการณ์ตอนช่วงที่ สองตัวมาสเตอร์อารูเดกับฟอร์ลอสเดินมาแล้วบอกว่าตอนนี้ดาว L77 ได้ถูกทำลายโดยกองทัพแมกมาไปแล้ว
ใช่
ความหมายคือ เลโออาจจะไม่ได้กลับมาที่ดาวดี 60อีก
ไม่ มาแล้วเพราะมันไปโลกแล้ว
แล้ว แล้วแมกมาก็อาจจะได้ตัวแอสตาไป ถ้าเขาไปโฟกัสที่กลุ่มแมกมาที่ยังเหลือรอดอ่ะ ก็อาจจะได้เห็น
เออใช่ระหว่างทางมาไงแล้วจับไอ้นี่ไว้ในยานหรือไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วทรมานอยู่แต่ไอ้เลกูลอสไม่รู้
อืม
มันยังตีโพยตีพายอยู่เลยว่าแบบไอ้ห่าเฮ้ยสัญญาไว้แล้วแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
นั่นแหละ
ถ้าถามว่าอาจจะได้เห็น นิดนึง
อืมอืมอืมก็รอดูแต่ส่วน
ได้เห็นนิดนึง
แต่ถามว่าถ้าไม่ได้เห็นก็ไม่เป็นไรนะ
ก็ไม่เป็นไรใช่
โอเค
ลืมพูดถึงเรื่องพวกนักรบอสูรมายาเลยอะ
ทำไมอ่ะก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่มีอะไรก็คือสิทธิ์พี่หรือว่าคนที่มีพลังอยู่แล้วไงเออพี่มีประเด็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่รู้สึกว่า มัน ทุกคนอะยังไงมันเหมือนมันถ่ายทอดพลังให้กับเรกูลอส หมดเลยอะเพราะดูจากกระบวนท่าในเพลงเปิดคือมันใช้กระบวนท่าได้ของทุกคนเลยนะ
ก็ใช่ก็ถูกก็ถูกถูกต้อง เฮ้ยพูดถึงตรงนี้น่าสนใจสมมุติอ่ะมันมีเพลงหมัดทุกคนอยู่ในมือแล้วถูกปะ
อืม
สมมุติวันดีคืนดีมันถ่ายทอดวิชาพวกนี้ให้เลโอกับแอสตาด้วยอ่ะ
นี่ไง ที่พี่กำลังจะบอกก็คือในภาค
อ่า
Galaxy Fight ภาค3อ่ะมันจะมีเป็นคล้ายๆเป็นลูกแก้วใช่ไหมและใช้พลัง
ใช่
ใช่ใช่
เออเออ
เออ ไม่แน่ว่าพลังของ ทั้งศิษย์พี่ของเรกูลอสอ่ะอีก3คนที่เหลือ อาจจะไปอยู่กับเลโอกับแอสตาก็ได้นะ
มัน แล้วดีไซน์อาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยหรือเปล่านี่
อืม
ฟอร์มใหม่ไงแบบมีลายขึ้นมาโอ้โห
เออลองนึกสภาพเลโอมีรอยแบบรอยสัญลักษณ์นักรบอสูร
เอย
อ่า
มายานะเว้ย
หรือแอสตาอาจจะแบบมีพลังเพิ่มขึ้นไงรูปร่างอาจจะกลับมาเหมือนเดิมนี่
ไอ้เหี้ยเท่
เท่ๆเลยน่าสนใจตรงนี้รอดูครับผม
ลืมพูดสนิทเลย
โอเคไม่เป็นไรอ่ะทีนี้มโนสุดท้ายก่อนไป
อ่า
ผมเพิ่งนึกอะไรได้อย่างหนึ่ง จำคำพูดของเลกูลอสได้ไหมที่มันใน Galaxy Fight ภาค3ตอนท้ายๆเลย ที่มันบอกว่าตัวมันถูกพามาจากช่วงเวลาอื่น
อืม
หลายคนอาจจะคิดว่าทาทารัสมันแอบย้อนไปตอนที่ D60 ล่มสลายแล้วเลกูลอสอาจจะตายในช่วงนั้นแล้วย้อนไปหน่อยนึงเพื่อเอาเลกูลอสมาวิจัยอุลตร้าแมน แต่ผมดันหลังจากที่ดูตอนที่หนึ่งนะแอบคิดว่าไอ้ที่ว่ามันมาจากไทม์ไลน์อื่นน่ะ
อืม
มันคือตอนพุ่งที่ลงมาเป็นน้ำแข็งหรือเปล่า
อืม
เออ
ใช่แต่ว่าตอนที่ได้ตัวไปอย่าลืมว่า ตอนที่ได้ตัวมาวิจัยที่มาจับโดนขึงพืชแล้วอะ
อืม
นั่นคือตอนที่เลกูลอสได้พลัง เพลงหมัดอสูรมายามาแล้วนะ
ไออันนั้นก็หนึ่งแต่อันนี้ผมพูดในแง่ที่ว่า มันแค่พูดว่าถูกพามาจากไทม์ไลน์อื่นแต่มันยังไม่ได้บอกว่าโดนใครพามานี่
อืม อ๋อใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าจับมันตอนที่ได้พลังมาแล้วอะคือพวกทาทารัสจับมาขังไว้แล้ววิจัยแต่อันนี้ผมหมายถึงตอนที่มันตกที่เนี่ย มันมาจากดาวไหนหรือมาจากไทม์ไลน์ไหนแล้วหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยผมแอบคิด
เออมันอาจจะซ้อนทับไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้ว่าเลกูลอส ที่เราเห็นใน spin-off เรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นคนของช่วงเวลานี้เหมือนกันถูกไหมจะพูดอย่างนั้นใช่ไหม
เออ
เออน่าคิดเหมือนกัน
แล้วก็แน่นอนด้วยความที่มันเป็นอย่างเงี้ยก็คิดได้หลาย way หนึ่งที่แอบพุ่งเข้ามาในหัวแต่ก็ไม่อยากให้เป็นก็คือมันอาจจะมาจากดาว L77 แหละ แต่เป็นเหมือนแบบโคตรเง่าอ่ะ
เอาอาจจะเป็นรุ่นแบบรุ่นเก่าๆเลยนะ
รุ่นแบบ อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะดูแบบ เออมัน
ฝืนไปนิดนึง
มันจะดูห่างเหินจากยุคเลโอไปหน่อยแต่ว่า ตัดทิ้งไปก่อนแต่ก็ไม่แน่ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะโอเค
อาจจะซ้อนซ้อนทับแบบซ้อนหลายๆชั้น
อ่าโอเคโอเคออยมีอะไรป่ะเหมือนจะมาฟังอย่างเดียวแล้วเรา <laughs> มีอะไรปิดท้ายไหมสงสัยมีอะไรมโนอะไรอีกป่ะ
ฮะ
ตั้งคำถามก็ได้นะ
ถ้าถามว่ามโนไหม ถ้าถามอยากไม่อยากรู้สึกว่าไม่อยากมโนเยอะ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่อันเนี้ยคือสิ่งที่มโนอ่ะพูดไปแล้วไม่รู้นะเพราะหลายครั้งที่มาช่องกันปุ๊บไอ้เหี้ยพอเราเดี๋ยวนี้ออกเดี๋ยวนั่นออกไม่ถูกเป๊ะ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 ทุกอย่าง
อืม
ก็นี่ไงถึงได้อยากให้มโน
เออถึงได้อยากให้พูดไง
ส่วนตัวคิดว่าถ้ามโนเหรอ
<laughs> เออโอเค
ก็อย่างที่บอกแหละว่า มันน่าจะเกิดอะไรสักอย่างเหตุการณ์อะไรสักอย่างแล้วทาทารัสแม่งแทรกไทม์ไลน์ปึ้งขโมย จับเรกูลอสไปแล้วก็
อืม
เกิดเป็นภาคเกิดเป็นแกล็กซี่ไฟ3เออ
โอเค
เออ
อันนี้มันเสิร์ฟของผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องไอเดียว่าไง
ไอเดียโบ ไอเดีย
ไอเดียไอดีอัสนี่ก่อน
เจ๊เฉย
ดีเอส เดียสเหรอคิดว่า ทาทารัสเหมือนกันไอตัวเนี้ยไอตัวกลางนี่แหละไอตัวศูนย์กลางจักรวาลน่ะไอคิงดอมเนี่ยแหละ
เออ เออ
น่าจะแบบขโมยแบบเดี๋ยวประมาณว่าอันนี้แบบคำพูดนะเจ้าน่ะมันน่าสนใจดีงั้นข้า สนใจมาเป็นพวกข้าเปล่า นั่นแหละเรียบร้อย
อ๋อ เออ
ทำไม
เออเออเออ
มันน่าจะเป็นคำพูดที่เจ้าไม่อยากได้พลังเหรอ
เออเออเออ
เออเอออ๋ออ๋อเออเออนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ
เออเหมือนแบบที่มันไปชวนไอ้เบเรียลเอยเทอร์เกียเอยอะไรประมาณเนี้ย
เออ เฮ้ย
อืมอืมอืม
ทำเป็นเล่นไปนี่คิดเหมือนกันนะว่า อาจจะเอาไอดีอาร์เนี่ยไปดัดแปลง
อืม
เออเหมือนกับแอปสุดไดนานะ
ใส่
feel นั้นอ่ะเออเออ
เออให้พลังแอบโซลูตแล้วก็กลายเป็นเดียโบโล
อืม
อืมเพราะว่าถ้ามันคือตัวละครเดียวกันมันใน Galaxy Fight ภาคสองสามคือ character มันคนละอย่างเลยอ่ะ อืมก็น่าสนใจนี่ก็คืออีก
เฮ้ย
key หนึ่งที่น่าติดตามนะฮะไอเดียอัสเนี่ย
ถึงจะบอกว่าคนละอย่างแต่ว่าบางอย่างมันชวนให้นึกเว้ยมันชวนให้นึกถึงเดียโบโลจริงๆอ่ะอันนี้ไม่รู้ยังไงนะผมดูผมรู้สึกอย่างนั้นอ่ะทุกคนรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะ
เออ อืม อืม อืมก็นั่นแหละก็รอดูตัวละครนี้ก็อาจจะมีมิติลึกขึ้นนะสำหรับที่เรามาคุยกันทั้งหมดนี่ก็โอ้โหน่าสนใจนะตอนแรกกะจะทำเวลาให้มันไม่เกินครึ่งชั่วโมงไม่ทันแล้ว เฮ้ย
ไม่เป็นไรมันมีช่วง test ระบบ test อะไรด้วยนี่ไม่เป็นไรหรอก
อืมอืมครับผมก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะฮะใครมีอะไรอยากจะเสริมหรือเราตกหล่นอะไรไงไปก็มาคอมเมนต์คุยกันได้ตามสไตล์พวกเรานะครับผมอ่ะพี่ปามีอะไรจะฝากไหม
ครับก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะฮะกับ spin-off ตัวนี้นะเรียกว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจและเป็นประเด็นที่ เชื่อได้ว่าหลายหลายคนที่ตามเลโออ่ะไม่เคยได้เห็นหรือไม่เคยได้รับรู้เรื่องราวพวกนี้เลยก่อนที่เขาจะมาโลกอ่ะ
ครับ
อันเนี้ยก็จะน่าจะได้เห็นมุมมองอีกมุมหนึ่งของซีรีส์เลโอที่ ที่มันแบบมันเหมือนมันขาดหายไปอะนะ
ครับผม
ประมาณนี้แล้วก็ขอฝากเพจ Motion Toy ไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจอยากจะชมงาน Stop Motion ใส่เอฟเฟกต์นะเกี่ยวกับ Figuarts อุลตร้าแมนก็สามารถไปติดตามช่องผมได้นะครับ
ครับผมต่อไปออยไม่ได้ฝากเลย
สำหรับผมไม่มีฝากช่องนะครับ แต่
อืม
เจอกันได้ตามช่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องวิปาช่องกันหรือช่อง ต่างๆเกตเอ้ยใครเอ้ยเจอกันได้ครับ
เออ เอาว่าในตี้แล้วถ้าใครมีช่องก็รอมันได้แหละมันจะมาช่องไหนกันแล้วแต่มันอยู่วนๆอยู่อย่างนี้แหละ
ใช่วนๆครับผมไม่มีช่องเป็นของตัวเอง
<chuckles>
<laughs> อ่ะโอเคครับผมก็
เออ
สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ take care กด subscribe ชอบใจไปกดไลค์เพจนะครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ